ครูของอาจารย์นะคะ เป็นครูที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก คือบางครั้งบางที เรายังไม่ได้พูดอะไรเลย ครูมองหน้ากูรู้ละมึงคิดอะไร นะขอใช้คำนี้เพราะว่า คือแกรู้ทุกอย่างจริงๆนะคะ เห็นหน้าลูกศิษย์มาแต่ละคนกูรู้ละมึงเป็นอะไรอะไรยังไงทำไมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่ก็จะปรับทุกข์ได้ก็จะคุยกันได้นะคะ
อืม
จิตสื่อถึงจิตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะพูดออกมาแล้วก็สอนเราได้บอกเราได้นะคะอันนี้คือครูบาที่ดีนะคะ
อืม อืม
ใส่ใจลูกศิษย์นะคะ
อืม
คือมีอะไรฉะฉานบอกได้หมดเลย
อืม
นะคะ
แล้วเรื่องที่ครูสอนเป็นเรื่องง่ายไหมคะ
นี่คือครูของอาจารย์ สอนง่ายทุกวิชาเลยค่ะ คืออาจารย์หยกเนี่ย อาจารย์หยกเนี่ยเรียนกับครูเอ
อืม
มีทั้งลงหน้าหน้าทอง
อืม
นะคะ ลงหน้าหน้าทองไพ่อะไรนะคะ
ยิปซี
ไพ่ยิปซี แล้วก็ศาสตร์ลายมือแล้วก็ตำราของครูทุกเล่ม
อืม
คืออาจารย์ซื้อมาหมดเลย
อืม อืม
นะคะ ใช่ เรื่องไฝก็มี ใช่ คือทุกอย่างครูออกอะไรมาคืออาจารย์เรียนหมดเลยนะคะแล้วแบบ
อืม
ถามว่าทำไมต้องเรียนกับครูเอ คือสอนเข้าใจง่าย นะคะ เราเรียนนิดเดียวคือ อ๋อ เป็นละ เรามีทริคนิดเดียว คือครูจะสอนแบบทริคนิดเดียวก็คือจำได้เลย
อืม
ง่ายเลย แบบนี้ค่ะ
อืม
ใช่
ชีวิตจะ
ทุกอย่างก็เลยออกมาดี
ชีวิตจะสำเร็จต้องคิดง่ายๆค่ะ
ใช่ค่ะ สั้นง่ายสบายรวย
<laughs> โอเค
โอเคนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ